สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีวันที่ 1 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ วันนี้ก็ไปออกงานมาเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นงานศพนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย <laughs> คนเยอะครับ แบบบ้านรู้จักกันนะครับ บ้านตรงนู้นนู่นนู่น เนี่ยนะซูมให้ดูครับ นู่นบ้านสีฟ้าเห็นไหมครับ ตรงบ้านสีฟ้านู่น ข้างหลังบ้านสีฟ้าครับ เป็นบ้านของพี่เขียวครับ แม่เพิ่นเสียเพิ่นเลยมาหาแต่เช้าครับ แล้วก็จัดเต็มครับ ระบบกลางหกใบนะครับ ไปกลางหกดอกครับ สามตู้นี่ กลางอันนี้ตีเอง ดังไกลมาก นี่ เบสก็สี่นะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาเพิ่มแล้วใบหนึ่งเป็นห้าใบแล้วครับ วางยึดใส่รถพอดีเลย ถ้าหกใบ อันนี้เพิ่มมาอีกใบหนึ่งครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ ก็งานศพก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส วันศุกร์เผานะ เอ้ย วันพุธเผานะครับ ก็ 4 คืน 5 วันครับ ก็ไม่ได้รับแพงครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เงินอยู่ข้างในนี่แหละ นี่ครับ ก็ราคากันเองนะครับ <laughs> ก็คุยกับเจ้าภาพก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยค่าเบียร์ด้วยครับ ก็เหลือสามนี่แหละครับ 32 ครับ เจ้าภาพเลี้ยงดีเราก็ลดนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพด้วยนะครับ เจ้าภาพซื้อเบียร์ให้เยอะมากเลย กินไม่หวาดไม่ไหว <laughs> กินสามเวลาเลยครับ <laughs> นี่เพิ่นให้ไปอีกครับ วันจันทร์นี่แหละครับ วันจันทร์นี่แหละ บ้านหลังสีฟ้าตรงนู้นนะครับ ข้างหลังบ้านสีฟ้า เป็นบุญกระดูกพ่อกับแม่ครับ เพิ่นทำ พ่อกับแม่เพิ่นเสียเนาะ เพิ่นก็จะทำบุญพร้อมกันเลย เพิ่นให้เอาประกอบขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงใหม่ แล้วก็ประกอบยึดใส่รถไป แต่ถ้าตู้เบสมาทัน ตู้เบสมาวันที่ 3 วันที่ 3 ก็วันจันทร์งานพอดี น่าจะไม่ทันครับ เขาน่าจะให้ไปตั้งตอนวันเสาร์ เอ้ย วันอาทิตย์นี่แหละครับ ตอนเย็น ตู้น่าจะมาไม่ทันนะครับ <laughs> นี่ระบบเสียงก็เหมือนเดิมครับ เอาไปสี่แท่นเมื่อกี้นี่ สี่แท่น นี่ สวยครับ มีแต่คนชมว่าเสียงดี เสียงดีเรามีเสียงดังไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> เสียงดีไปก่อน นี่หลอดผมก็ เก็บไว้ก่อน นี่ก็มีแต่ ซองเลยนะครับ นี่หลอดไฟ อันนี้ผมสั่งมาใหม่ นี่ผมใส่ยี่ห้อนี้ชัดดี ชัดดีมาก นี่ครับ นี่60 วัตต์ นี่ใหญ่ๆ สีสดใส ไม่แสบตาแน่นอนครับ60 วัตต์ ถ้ารับงานเครื่องเสียงก็60 วัตต์ ผมว่าสว่างนะ60 วัตต์ ผมซื้อมาหลอดละ85 บาทครับ60 วัตต์ ยี่ห้อนี้แหละนี่ ยี่ห้อนี้ ดูที่ร้านเขารีวิวเยอะๆครับ แล้วก็ซื้อมาลองเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นจอนะครับจอ 200 นิ้ว นี่2 เมตรคูณ2 เมตรครึ่ง อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก นะครับอันนี้จอของผอ.นะครับยืมมายืม <laughs> ไว้ก่อน เดี๋ยวใส่รถ จัดระบบใหม่ครับ เครื่องเสียงก็ไว้เหมือนเดิม อลังการนะครับ สวยอลังการ <laughs> นี่อันนี้ก็หลอดไฟครับ หลอดไฟเมื่อกี้ นี่เสียงดังกระแทกดีนะครับ ดอกนี้ ดอกใหม่ๆนี่ ดังเหมือนตู้เทอร์โบเลย นะครับ นี่หลอดไฟก็8เสานะครับ สีขาวไม่มีครับ แล้วก็สีเงินไม่ต่อนะครับ สีเงินไม่ได้ต่อ ต่อแค่สีขาว อันนี้ก็ยืมของผอ.มาครับ ยืมครับ <laughs> นี่แหละครับ ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวออกงานอีกครับ เจอกัน เสียงกลางขาดไปดอกหนึ่งครับ เหลือ5 <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ซื้อซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย นี่วางแบบนี้ ถ้าผมว่าวาง6น่าจะได้อยู่เบส วางแถวละ2ครับ วางมา6ได้อยู่ รีวิวให้ชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนุไปออกงานวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวได้ลงงานรอบนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ตรงนู้นแหละ บ้านตรงนู้นครับ สีน้ำเงิน โอเคครับ นี่บรรยากาศปลูกมันครับ เดี๋ยวไว้ เจอกัน คลิปวิดีโอ หน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรแนะนำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ เดี๋ยว ผมมาลงให้ดูอีกนะครับพี่ๆ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ